เกียรติหลายๆนะครับการนำของท่าน
คนกำลังมาครับพี่น้องแบบหลายเลยครับ
หรือว่า
กำลังทยอยกันเข้ามาหลายครับ
ว่ามันเป็นที่เราทุกของ ถ้าจะมาที่เรา หรือแม้แต่ท่านที่นะครับ แค่ปี25หมอลำคณะใหญ่ระเบียบวาทะศิลป์นะครับวันนี้ก็กิจกรรมต่างๆนะครับการดูแล
โอ้โหหอบลูกจองหลานมาครับพี่น้อง
พอ ได้บรรยายสรรพคุณไปแล้วนะครับว่าณเวทีตรงนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับวันนี้
หลายครับ
พวกเรานะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกฐินนะครับกับของท่านนะครับวันนี้ก็จะฝากนิดหนึ่งนะครับพวกเรา ที่เรามาชมมหรสพก็อยากให้ได้เป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นอนุโมทนาบุญเป็นกุศลด้วยกันนะครับก็ฝากนะครับหมอลำคณะใหญ่เราก็อยากให้มีความสนุกสนานท่านที่มาอยู่ตรงนี้ก็อยากมีความสนุกสนานเพราะนั้นก็ฝากนะครับอยากให้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเรื่องมีเหตุการณ์ที่ความไม่วุ่นวายเราก็อยากมีตรงนั้นนะครับเพราะว่า
โอ้อากาศหนาวพี่น้อง
หัวหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ก็อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันก็ดีท่านนายก อบต.สปก็ดีรวมทั้งเจ้าที่ฝ่ายบ้านเมืองอื่นๆนะครับก็ฝากให้พวกเรานะครับได้ดูนะครับดูหมอลำคณะใหญ่ด้วยความสนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้องนะครับนายอำเภอก็ดีทุกที่ว่าอย่างไรหรอกขอบคุณหลายที่ว่าเจ้าภาพนี่แหละเจ้าภาพที่ว่าเดี๋ยวนายอำเภอบอกหลายคนจะบอกให้มาเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากพี่น้องให้ได้รับอนุโมทนาผลหลายๆนะครับคุณวันคุณเชิญครับมารับคณะใหญ่ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอค่ะ ค่ะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญนายมิตรชัยอนุกูลประชาค่ะท่านกำนันตำบลส้มห่อค่ะพูดคุยพบปะกับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับเรียนท่านนายอำเภอไทยเจริญ
คนหลายครับพี่น้อง
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่บนเวทีนะครับ
เต็มเลยครับ มาวันหนึ่งหัน
คุณสนองที่ท่าน อุทัยวันอ่อนนะครับอบสเพิ่นนะครับ แล้วก็พี่น้องมาเที่ยวงานนะครับในมื้อนี้นะครับ คือ งาน บุญเจ้าภาพนะครับในตอนนี้เราก็ต้องซอยกันเบิ่งความสงบเรียบร้อยซอยกันนะครับ พวกผมก็ ของทีมงานนะครับปกครอง ความทั้ง
โอ้โหวันหนึ่งว่าหลายปานไหนครับวันนี้เต็มแล้วพี่น้อง
จ่าพันโทแก่นนคร มาอยู่อบรทุกท่านทุกนายนะครับ
เต็มอึ้งตึ้ง
ตอนนี้อยู่จุดตรวจอยู่ครับ อยู่จุดตรวจนะครับขอฝากไปยังลูกยังหลานเมื่อสู่ผู้สู่คนหรือผู้มาเที่ยวงานนะครับตามมติของตำบลสมพอนะครับ ถ้าผู้ใดพกพาอาวุธเข้ามานะครับที่บ่ได้เที่ยวงานครับผมบ่ได้เอาไว้แม้แต่มีดแต่ผ้าครับ บางท่านก็จับไปแล้วครับได้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะครับกับมีด ดวงหนึ่งนะครับเอาไปเปรียบเทียบปรับอยู่โรงพักครับ ผมบ่ให้เอาไว้ครับเพราะว่า
เบางหนึ่งบ่หลายบ่ได้ครับพี่น้องมันเต็มแล้ว
มันเป็น สิ่งที่บ่ดีนะครับ
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
ของชุมชนของเฮา ผู้มาเที่ยวงานนะครับถ้าพกพาอาวุธเข้ามาแล้วถือว่าเจตนารมณ์บ่ดีแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอฝากยังทีมงานเฮานะครับ ให้อยู่จุดตรวจและรีเอ็กซเรย์นะครับ ทุกจุดนะครับส่วนแม่ค้าแม่ขายนะครับฝากน้ำเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว เข้าไปนะครับพี่น้อง
ให้เฮ็ดตามระเบียบ ของผู้จัดร้านค้านะครับอย่าลุกล้ำเข้ามาเพราะอยากให้พี่น้องเฮานี่ เบิ่งกันม่วนๆนะครับอยู่กันกว้างๆนะครับคือบ่คืออยู่ศาลาวัดไอ้สมพอเฮาเด้คับแคบแน่จังหน่อย ยังบ่ขอใช้สถานที่ของทางท่านนายกนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นก็บ่ได้เอาหยังครับ ตั้งแต่แม่ค้ามีผู้มาประมูลอยู่นะครับแต่ว่ามันจะบีบแม่ค้าเฮานะครับผมก็เลยเห็นใจแม่ค้านะครับเพิ่นบ่รับในการประมูลนะครับก็เลยเก็บแบบว่าเฮ็ดคือตลาดห้องโถงเฮานี่ล่ะนะครับน้ำพี่น้ำน้องเฮา
ฮะ ไปดูรถ คุณขยับไปพุ่นนะ ขยับไปอีก โอ้
ธาราเจ้า คงคา คง คู่ยืนยง อันว่าเส้น ธานี อุดมเดช ดังแม่นสวงแสนอุดม พระ พรหม พัน นารายณ์มิเสื่อมคลายหมายศรัทธา ท้องทุ่ง และไร นา ผลผลิต นา ชิดเชย วารี อันว่ นะ ทุกเขตคาม พึ่งอาศัย ฝูงข้า สำนึกใน องค์เทพไทย พระแม่คงคา พระมาตา มหาวารี เป็นมิ่งสี ประชาแท้ ถวายเจ้า เนาดวงแด บูชาแท้ พระแม่ เอ๋ย
ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ขอน้อมชีวินกราบสายนาทีแม่คงคา ขอน้อมชีวินกราบสายนาทีแม่ คงคา กราบองค์พระแม่คงคา หล่อเลี้ยงประชา อาณาพื้นแผ่น แม่ทรงปกคุมกลุ่มแดนภาราทั่วแคว้นที่ หาย ดังสายวารีเอื่อยไหล บันดาลลูกได้ให้มีชัยอยู่กิน ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวินกราบสายนาทีแม่คงคา ชโลมล้างโสดสงกายา ให้พ้นโรคาพยันตราสลายลง พระเมตตาแม่คำฟ้าสูงส่ง ผืนดินดำรง อุดมทั่วพื้นธรณี เทวีแห่งสายนาทีเอื่อยไหล ประนบน้อมไหว้กราบลงแม่คงคา ที่ล่วงล้ำกำกายกายา ขอแม่คงคาอย่าถือโทษโกรธเคือง เดือน 12คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นทั่วนภาสี สายนาทีเอื่อยไหลแสงเทียนใสสวัยทั่วธานีชาวประชาเปรมปรีเอกระทงไว้ล่องลอยวารีทุกทีจัดไว้คุณวายหลากหลายหญิงชายนำมาขอขมามหานาที แผ่นดินนี้เรืองรองแม่น้ำลำคลองทั่วชลาสิน ทรงฉลมแผ่นดินรวยรินไหลทั่วถิ่นธานิน น้ำพระทัยเมตตาพระแม่คงคามหานาทีดาดีแท้น้อแม่แก้วเพลิดเพลวลูกขอขมาแม่คงคาได้แสงประทีปขอขมามหาวารี มวลผสม นิกรทั่ว มาพร้อมบูชา มหานาที บรรจงกระทงทูลเกศสี ระลึกความดี พระบารมีแม่คงคา เทวีแห่งสายนาทีเอ่ยไหล ประนบน้อมไหว้กราบลงแม่คงคา ที่ล่วงล้ำกรรมกายกายา ขอแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง พระแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง
แม่คงคาคือสายน้ำแห่งชีวิต หลอมดวงจิตชีวิตคนบนโลกหนา เฝ้าขอพรวอนแม่มีเมตตา ให้ชีพข้าอุดมเลิศประเสริฐดี ตามสายน้ำมีชีวิตดังละคร ยามทุกข์ร้อนวอนไหว้แม่คงคานี้ ชำระบาปอาบสรงลงวารี เปลี่ยนวิถีตามความเชื่อไม่จืดจาง เสียงสวดมนต์ดังกังวานก้องสายน้ำ ขับลำนำขอพรตอนรุ่งสาง หลั่งไหลมาบูชาแม่ทุกทิศทาง ไม่มีว่างตามริมท่าสายนาที